สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอาอาปาลุงมาทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับซ่องของสาวลินเส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้สาวลินก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ แต่เพียงแต่ มาจิ้มหอยเนาะทุกคนเนาะต้มหอยเซอรี่ต้มหอยเซอรี่แล้วก็เอามาจิ้มหัวมันบัดนี้ จิ้มหัวมันไว้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอาเอาไว้ตำหั่นนะเพราะว่า เขากินบ่เบิดเนาะมันหลายเนาะทุกคน กินบ่เบิดแล้วเบิ่งสาวลินจิ้มเป็นน้ำมันออกมาเลย หอยเซอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ทุกคนนี่ สิจิ้มหัวมันไว้ สิจิ้มหัวมันไว้เนาะ ไว้เสร็จตรำ นี่ทุกคนนี่หัวนี่ใหญ่ๆ นี่จะสะออนคือหยัง จิ้มเอาแต่หัวขี่คุ้ยมันก็บอกเอานะทุกคนเนาะเอาแต่หัวมันนี่สุดๆนี่ ไว้เสร็จตามบักคุ้ม ในเบิดกระโตหอยเชอรี่นี่ทุกคนส่วนใดเนี่ยที่กินได้ ส่วนที่กินได้ในน้ำส่วนตัวของเชอรี่หนึ่งเนี่ยมันก้นซุดมันนี่เนาะ ก้นสุดๆนี่ของหอยเชอรี่นี่ กินได้ได้สกินให้เบิ่ง กินได้อยู่ ทางกลางนี่กินบ่ได้ แล้วก็ในหัวมันนี่แม่น ต้องเอาตามันออกนะทุกคนเนาะต้องเอาตาออก มีหางหางแบบนี้ของหอยเชอรี่กินได้ บางคนก็แบบ ไข่หนึ่งกินได้บางคนไข่หนึ่งแต่ว่ามัน ที่เด็กคนสุดมันบ่ อันนี้มาเหมือนตา ตาหอยเชอรี่มา หัวใหญ่ในหอยเชอรี่ค่ะโอ้นี่นะ หอยหยัก หอยหยัก อ้าหน่วยนี่พี่ พี่เอาแท้เอาว่าหน่วยนี่นะพอเลยนี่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  เบิ้งจะคอยแด้ หน่วยใหญ่นี่ทุกคนหอยอ่ะแต่จะอ่อนเนาะหน่วยเดียวกับเหลือเฟืออ่ะ หน่วยอ่อนนะทุกคนนี่หอยเชอรี่นะจะรู้ว่าใหญ่กับเราเยี่ยนี่นะนี่นะนี่นะ มาเลย เฮ็ดยัง เจ้าเฮ็ดยังกัน ฮะ ไปไปไปผมไม่หลบไป ฮะ อ๋อกันอย่าไปจ้องนะมันสิหักนะป้าสิ ว้ายสอนนี่มันไปเอา จิ้มหอยนะทุกคนจิ้มหอย หอยเชอรี่น้ำไปกินกับตำกับเอามาก้อยก็ได้ แบบอย่างนะ ก้อยกินกับเซ่ นอกจากหัวใหญ่แท้ทุกคนหัวหน่วยเป็นใหญ่หัวเป็นใหญ่ สุดยอดเลย จิ้มหอยจิ้มหอย อ่า อืม หมดแล้วทุกคน นี่หัวหอยเชอรี่ที่จิ้ม ทุกคนนี่นี่นี่ เป็นระดับใหญ่บอ เป็นหน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ แบบนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ เก็บหอยเชอรี่มาได้แล้วก็มาต้มใบ อ่าใส่ตู้เย็นไว้ใส่กี้กับตำบักหุ่งแบบยามเขาอยากเนาะทุกคนเนาะ